สกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอ,มร,นะอ,มอระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวา พุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระขวตาธมโมธัมมังนามิสามิสุปฏิปันโนภคะวตโตสาวกสังโฆ สังฆนาม,ามินะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณนังคชามิธัมมังสรณังคชามิสังฆังสรณังคชามิทุติยมปิพุทธังสรณนังคชามิ ทุติยมปิธรรมมังสารนังคชามิทุติยมปิสังขังสารนังคชามิตติยมปิพุทธังสารนังคชามิตติยมปิธรรมมังสารนังคชามิตติยมปิสังขังสารนังคชามิ ไมยังพันเตวิสุงวิสุงรัณนัทายาติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิไมยังพันเตวิสุงวิสุงรัณนัทายาติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิไมยังพันเตวิสุงวิสุงรัณนัทายา ติสรเนนสหปัญจศีลานิยาจามะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิอทินนาธนาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ ตาเมสุมิชาจราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะมาทธคานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปาร,ราทังคมัตเมพันเตปุกาสะทวารตะเยนะกะตังสัพพังอปาร,ราทังคมัตเมพันเตปุกาสะมามิพันเตอิติปิโสภวะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริสัทธาเทวมนุสานังพุทโภขวาติสวัคโตภขวตาธรรม สันทิฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภคขวะโตสาวกสังโฆ อุจูปปติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆยายาปติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆ ยาทีทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสับุคลาเอสาภคะวะโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโย อันชาลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะาโมลเพปุตตังธนาาะาโมลเพธนังอัตติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนทาเวสุวรโนมรานังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิิตาไมหังมัทธเกเต,เต,เตมุนิส,สราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิตโตไมหังอุเรสัพ,พัะคุณาการ หะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักขีเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจาวามะเกทักขีเนสวเนมัยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเก เกสันเตปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปังโนโสพิโตมุนิอุงคะโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุนากะโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเศสส,สีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนราสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชักังปัจช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตันจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะธานาังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาภาหิรัชชัตตุปัทถวาอาเสสาวิณยังยันตุอานันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัชชำหิวิหารตังมหีตะเลสถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโขทินานุภาเวนะ ทิตุปัทฐโวธรรม,มานุภาเวนะทิตาริสังคโฆสังคานุภาเวนะทิตันตรารโยสัดธรรม,มานุภาวะปาลิโตจะรามิทินะปัญชเรติ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพร,รัตน์ศีสะหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ธุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิตับพะโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรตนญยานมณีนพรัตศีสะหัสหสะสุธรรมมา พุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพระโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรร,ตาารัตนญาณมณีนภรัตศีสะหัสสะสุธรรมมาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม,มสังฆ ุูเจมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสะหัสสะสุธรรมมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อักคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนพรัตศีสหัสสสุธรรมมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิตับพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตนสีสะหัสสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ธุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิตับพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะะคะวะโตอระรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอระรหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะสมปจ,จิตชามินาสังสิโมพรหมมาจมหาเทวาสัพเพยาขาปรายันติ พรหมมาจมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภภพวันตุเมมิเตพาหูหติพุทธมอาอุนโมพุทธายะ วิรัทโย ο, วิรโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิรอิทโย ο, พุทธามาณีมามะพุทธาสวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหา,หารืรอือิติสุขโตอรหัง พุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิมะเทวาขามามิหังอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิดอหังนิทุโขโหโมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอหังอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนอหังอณีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัะชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตนานปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถินอิทังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตานังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครูปัจชายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุขารูปัจชายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสพัพพัสสตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจจกรพัททุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตขอบารมีรวมอันหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุดขอสรพพสัตว์มนุษย์เทพเทวาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ยังเวียนไายอยู่ในวัฏตตสงสาร31ภูมิทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำ และสร้างสะสมบำเพ็ญมาแล้วทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติโดยท่วนทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านทุกพระองค์เทินข้าพเจ้าชื่อ ขออโหสิกรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแก่ผู้ใดในอดีตชาติปัจจุบันาชาติด้วยกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำในวันนี้เมื่อได้รับแล้ว ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าจงอโหสิกรรมนั้นให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้สำนึกแล้วจงอย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลยขอให้กรรมตัดขาดจากกันและกรรมอันใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นทั้งหมดยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยธานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคนาญาติและผู้มีอุปการะคุณทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในทุกถิ่นสถานดำรงตนมั่นอยู่ในคำสอนที่ดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าได้ตกไปสู่ทุกขติอบายภูมิสาธุ うん。<music>